นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีโพสต์ข้อความในหัวข้อแถลงการพรรคไทยภักดีโดยระบุว่าต่อกรณีคำแถลงของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกลก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลในวันที่เจ็ดสิงหาคมที่จะถึงนี้พบว่ามีการปลุกปั่นบิดเบือนให้ประชาชนเข้าใจผิดในหลายๆกรณีพรรคไทยภักดีจึงมีความจำเป็นที่จะต้องนำข้อเท็จจริงมาอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจต่อสิ่งบิดเบือนต่างๆที่เกิดขึ้นดังต่อไปนี้ หนึ่ง การที่นายพิธากล่าวว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของแต่ละประเทศย่อมเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปตามวิวัฒนาการของสังคม ความพยายามทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมีลักษณะหยุดนิ่งตายตัวพัฒนาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ย่อมเป็นอันตรายต่อระบอบการปกครองของไทย ซึ่งในความเป็นจริงสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเรามีการปรับตัวมาตลอดและมีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องในแต่ละยุคสมัยจนเป็นที่ยอมรับของประชาชนถึงปัจจุบันการที่จงใจกล่าวให้ร้ายเซาะกร่อนบ่อนทำลายและนำไปสู่การยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจึงไม่ใช่วิวัฒนาการเชิงสร้างสรรค์ต่อสถาบันแต่ทำให้สถาบันนำไปสู่การชำรุดทรุดโทรมและอ่อนแอ สองกรณีกล่าวว่าการปกปักรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขจึงไม่สามารถบรรลุได้ด้วยการใช้อำนาจกดปราบไม่ว่าจะด้วยกำลังในนามของกฎหมายซึ่งในข้อเท็จจริงการปกครองระบอบประชาธิปไตยในทุกประเทศต้องอยู่บนพื้นฐานหลักการของกฎหมายทุกฝ่ายแม้แต่พรรคการเมืองต้องเคารพกฎหมายถ้าไม่มีการกระทำผิดกฎหมายก็จะไม่สามารถไปดำเนินคดีใดๆได้เลยดังนั้นพรรคก้าวไกลต้องตระหนักความจริงเหล่านี้นั่นคือถ้าไม่ทำผิดกฎหมายก็จะไม่มีใครดำเนินคดีได้ สาม การนำประเด็นเกี่ยวกับความจงรักภักดีมากล่าวหาโจมตีกันในทางการเมืองนำไปสนับสนุนหรือเกี่ยวพันกับการทำรัฐประหารซึ่งต้องยอมรับความจริงว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขในยุคปัจจุบันและนำไปสู่การรัฐประหารมีมูลเหตุหลักมาจากการทุจริตคอร์รัปชันและการใช้อำนาจไม่ชอบ ไม่ใช่นำมูลเหตุเรื่องความจงรักภักดีมาเป็นเหตุผลแต่สิ่งที่น่าแปลกใจนักการเมืองที่สร้างภาพว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยกลับไม่เคยสนใจปัญหาการทุจริตเหล่านี้ สี่ การอ้างว่ามีการบังคับใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองในลักษณะเข้มงวดรุนแรงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนทั้งๆที่การบังคับใช้กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็ล้วนเกิดจากการยุยงปลุกปั่นให้เยาวชนจงใจจาบจ้วงให้ร้ายสถาบันเบื้องสูงโดยพรรคการเมืองบางพรรค ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่มีผู้จงใจกระทำผิดจะต้องถูกดำเนินคดีไม่ใช่มีการบังคับใช้อย่างเข้มงวดตามที่อ้างสิ่งที่น่าสังเกตในช่วงปัจจุบันการยุยงเยาวชนทำผิดลดน้อยลงการดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็จะลดน้อยลง ห้า การที่อ้างว่าเล็งเห็นความจำเป็นที่จะเสนอให้ปรับปรุงแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วยเจตนาที่จะฟื้นฟูสายสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ สิ่งที่นายพิธากล่าวมาเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพื่อฟื้นฟูสายสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมของพรรคก้าวไกลที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยไว้แล้ว นั่นคือเหตุผลที่เกิดขึ้นทำให้มีการแยกสถาบันกับความเป็นชาติไทย มุ่งลดสถานะการคุ้มครองพระมหากษัตริย์ ใช้สถาบันกษัตริย์หวังผลคะแนนเสียงเลือกตั้ง สุดท้ายนำไปสู่การเซาะกร่อนบ่อนทำลาย ชำรุดทรุดโทรม เสื่อมทราม อ่อนแอ และการล้มล้างการปกครองได้ในที่สุด พรรคไทยภักดีจึงขอเรียกร้องพรรคก้าวไกลที่อ้างว่าเป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตย หยุดบิดเบือนให้ร้ายในสิ่งที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง และไม่ว่าผลคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาเป็นคุณหรือเป็นโทษต่อพรรคก้าวไกล ขอให้พรรคก้าวไกลเคารพคำตัดสินของศาลเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุข และระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเดินหน้าต่อไปได้